นายกรัฐมนตรีเมินตอบขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท รับวันแรงงานแห่งชาติ ภายหลังจากนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เสร็จสิ้นภารกิจการเป็นประธาน เปิดโครงการบริการทุกช่วงวัย ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข 30 บาทรักษาทุกที่ อสม.มั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล NCDs เขตสุขภาพที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ อาคาร Impact Exhibition Center ฮอลล์ 9-10 ศูนย์แสดงการสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอเมืองปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ได้เดินทางกลับทำเนียบรัฐบาลทันที โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ที่พยายามจะสอบถามเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท ที่เป็นข่าวดีให้กับแรงงานเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ แต่นางสาวแพทองธารเพียงยิ้ม พร้อมยกมือสวัสดี อสม.ที่มารอส่งนายกรัฐมนตรีหลังเสร็จสิ้นภารกิจเท่านั้น สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน